ต่ง้งกัน,นะพ่อมแม่ค้องน้อยเดียวแต่ดังตั้งกันนะแต่ละคนแต่ละคนรูปก็สิตั้งกันบางคนก็รูปไม่ดังบางคนก็รูปดังค้องกับค้องน้อยเดียวพ่อมแม่ก้ยเต้นกันรูปไปมาอย่างนี้นะจูบ้างก็ใช้ตามความเสื่อส่วนบุคคลเดี๋ยพ่อแม่รูปค้องบางคนกับปัตนาหันนีอถ้าสีเหตุได้ทําได้บอ่ดังบางทีก็เสื่อแบบนี้เนาะว่าเป็นความเสื่อส่วนบุคคลอันนี้ไม่ได้ก็ เอออยู่ทางนี้เนั่นลเนลี่ยน้ำข้าวบ้นนานบ๊ออน้ำน้ำนึ่งถึกเลยเมืม่อนี้เจ้าบ้านสิพามาลูกคล้องเนาะพอ่อแม่พ่อว่าสีด่างมาเลื่อนเลยเนาะ Tentang pasal lu Oh nak dia kadang lah Ini dah cho cái đằng nghĩ gì nó đừng mà thằng nào mình xăm ní bó à đi, đặng, đi น่าจะขึ้นกับโศกศรีษะวาสรีษะนาเนี่ยนะแล้วเจ้าก็ลูกด่างมาไม่ดังเนาะพอไม่ออกลูกเลยเลยก็มีดังเนี่ยวเบิ่งจะแลงกันเนาะจะแลงสิลูกด่างมาจะไปลูกเบิ่งจะแลงลูกเบิ่งเนาะ แสดงคนรูปเบื้งองหน้าวันนี้จะบ้างรูปสองนาทีกับสิบเจ็ดวิมีดังนะต่างนะผอไม่บอกเอาจับดูคนรูปเนี่ย <c oughs> เอาจับมาจับเอาจับ,เ,จบเดี๋ยวเบิ่งนกีกเนาะที่รูปดัง ด่งะมือเราเพิ่งได้มืเอมเรามอรลอยๆอย,ยนะู่เนาะแล้วอั้จุดจอนไปจับอีลูกด,ดังในตี่นนั้นคนนี้นีดัางเลยนะอะล่ะเที่สาธุดังค่ะโอ้อย ต่างกันเนาะพ่อไม่ออองคือกันโอ้แต่ว่ารูปนี่คือกันพ่อไม่ออกรูปยังอยจอนรูปมั้งรูเปล่บางคนรูปดังคนรูปไม่ดังข้องคล้องคือกันมือเจ้าเนยพ่อเบิง้งอ่ามือสาครับ เราจะจับดูสิเป็นดูบ้างดีไอ้ลูกจนก็คล้องสีดัง้าธุลูกกระด่งเลยเด้อเอ้าแต่บุญกาสนาแล้วบ้านนี้บ้านสุดท้ายละสามบานเนี่ยดังกระดังไม่ดังกระบิดดังแ้่บ้านะะนี้ก็อปุนวาสนากบบมีซ้สามกองดังเนีย่ย น่านาะวีดังหนี่หลูอคลองอะไรเขาจะจอก็ไป่ได้ดังวีดีดอย่านี้นี่ไม่ได้ด้วยมนก็ต้องเอาด้วยการท้าผมอง คลิปนี้ไม่ได้ยุดเนาะเอาเยาเอาเลยพ่อไม่ออกจบ้างสีลูกคล้องเอาไวก่สีดังกงเลันนเลยจูบ้างสีลูกเดี๋ยวก็สีดักเนาะถ้าไม่ดังยูบง่บ้างก็ามีสีมีปลาอันี้่าสีลูกเดี๋นี้สีดัางเงาวอได้บุญด้วยวาสนาเขาน้อยเลย เลอยอยู <py at led> <speaking einer> ่เห <YN> <atur> ็นได้ก็ไ่ได้ปสีสีนาเสตามมนออกพ่อแมวำบุญถาวัดสนาเอาแล้วพ่อแมวยมันแก่งกันไม่มีได้ลูกคองอะไ ดังแนนะ่นอ่ะพ่อแม่ออกดังยุ่งกันไหนอีกพ่มาฟังก็เคยอยู่แล้วดังยุ่งกันไหนอ,อกีกพ่อเป็นแบบมีส่งเสียงออกนาะพ่อแม่ออกเฮลี่เขาลูกจนลอยมันแหนิดไม่ดังถ้าเขาเอาไปคลิปนี้ลูกคล้องมัดคลิปเลยพ่อแม่ออกพ่อแม่ออกเคยยิวบ่กไปว่าลูกคล้องมันไมีดังไหม Thế bằng lũ với mẹ gì hao không? <laughs> <Ở đó. cười> Ôi đây, cái đây... nó, cái đây mù โอยาง้หออ้เมในรถจะจอดลูกซ้อนนูอีทีเทงนิกตอนลูปวัวมาจังลูกวัวอะนางเต้นอยดีมันมีบางมึงนลูปวัวดี่เกี่ยวก็บุญวัสนาของพุณ เจะเบิ้งนะจะเบิ้งจะจ่อมาลูกอ่ะจะลูกมั้งอ่ะมาลูกมากระด้าง่ลยหละนีะะ่เห็นว่าพองไมออกต่างกันไลยเบิ้งมือจะเบิ้งอ่ะนะมือเขานะ่ะมือเขามอมร่อยๆอยู่พองโม,โม,โม่ออกเลยมือขี้ค้าน <laughs> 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 มือมีหยาบสงสัยสิมีได้ลูกไม่ได้มีนะหมูเนี่ยพ่อแม่เอ้ยจะทิ้งเอาไปนี่นะมองเกียงยงเเตียงยงเตียเียงเกียเยงเูกยเ đằng à, nào đi chơi bao Không hai <laughs> à, dài <đi. cười> hoi hoi tên ngon lưỡi hoa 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 nó, hoa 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 xin hoa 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 นั่นหรอสร้างกั้นหรอเสียงทุ่มเนาะเสียงเล่มอะไรเงี้ยนอนทุ่มอย่างนี้ป่ะนอนมันท,มมทนะ,ะรรลุปลัง,ห,ง,งหรอเสียงพิสูจน์เสียงวันนี้นอนแต่ละคนจะจับตัวซับเพื่อตัวแรงมา เด right? uh, oh, st, ี๋ยวเลมึงนั่งลงูด้วยนั่งด้วยเอ่อเอามือยนนิ่งกันไม่ออกพ่อขังเสีงได้ว่ามัเสิงแหลมมันหรือเสียงสิบูเนาะขังเสงนีองชาบ้างสีดังเสีงงหญ่ๆเืงวุนๆเนาะหมดโฆสนาหมดแล้วโอยไม่ออเอายังอยู่เนาะดังแล้ว <c oughs> ามันขมันสีต่างกันเนาะชาวบ้านกันยังงึดเงี้ยพอมเอาไม่เป็นมีเอร์ได้เซอร์ได้นี่ฮะบางทีเนาะหุ่น,นวาสนาเห่าใช่ป่าวมันข้ามาสีดังแจ้งๆหมดเลย <c oughs> นี่ดับแล้วห <c oughs> ุน่นวาสนาดับแล้ว <c oughs> แล้วไปเป็นเออจุ่แลงเออจุ่จอนมาเหมือน <c oughs> ต่างก,กันเลยเสียงนี่พอ,มอไม่เว้ย เดี๋ยวเฮอจะจอนนึก่งก็ไม่ใช่จอนแต้จังเจวังยิงกันซ้ำเธอเป็นชิ้นสร้างเนาะแตะเลยเจ็บของเอาเลยมันือจอดกระดังไปแป๊บนึงนี่อาแข็งลูกคลองในย้อมโจวางนะตั้งกี่ว่าห้านาทีได้โจวางลูกคลองเป็นเฮาเป็นอ่อน มันจะบอาวาสนาจอนมันจะจอนมันมันวาสนาแหละบอรดูกลองมีดังนะครมันแล้วมาเข้ากันูมีดังไหนเัีบอ จังอยู่บ้างอมแมวไิงยินอยู่บ่ต่างกันนะหอมแมวข้องน้อยเดียวแต่ดังต่างกันนะแต่ละคนแต่ละคนรูปกันสิต่างกันบางคนก็รูปไม่ดังบางคนก็รูปดังข้องแต่ค้องน้อยเดียวหอมแมว เป็นการรูปไปมาอย่างนี้นะจู่บ้างก็จะเห็นความมีแน okay. ่นอนนั water, ่นแหละนะเนาะใครบอกมาลูป er. อันนี้ดังความมีแน่นอนบอมเาะเกิดแก่เจ็บตายคือ <Oy> กันเนาะนั <assen> ่นแหละก็เลยกระมันตั้งน้ำกระทำบุญไว้แล้ววอมเมลไปนิ้วว่าสิตายจากกันเมื่อเลยเนาะอันนี้ก็คือกันนั่นแหละเอาตามความเสื่อส่วนบุคคลเรื่องวอมเอยู่พ้องบางคนกับป้าธนาหันนี่ถ้า สี่เห็ดได้ทําได้บอดังเบางทีทำก,ก,กระเซาะแบบนี้เนาะว่าเป็นความเซาะส่วนบุคคลอันนี้ไม่ได้ก้าวไกลกันเหมือแนบบนี้นะพอแม่ออกจนวันนี้เนาะถ้าจ้บ้างว่าพี่พลาดปากกาเลยกับเขาทนก็ผายลายๆเนาะจังนาทีเลยสิบสี่พอแม่ออกคลิปนี้ก็ถือว่ายาวสมโคนพอแม่ออกโจ้บ,บ้างก็สิได้จบไปเพลงซัมนีนะ่เนาะก็ถือว่าลูกคล้องกา โฆษาเขามาฮอนแล้วพ่อแม่ออมันแข่งกันไม่มีได้จุบ้างว่ะเออจุบ้างรูปตอนนั้นประมาณห้านาทีมีดังมันี่มาลูบมิฮอนนัดนาทีหนึ่งดังพ่อแม่ออกตุกบุญจุบ้างห้ายๆแล้วพ่อแม่ออกจุบ้างกับเสื้อแบบนี้เนาะถ้าพ่อแม่ออกมีเสื้อไปลูบกางรถคลองนี่ที่ลูปดังบ่เรือนี่ยเลยแต่ว่าดังก็เป็นบุญราสนาของพ่อแม่ออกเนาะ ถ้าว่ามีดังกับบุญวาสนาของเขาอะนะพ่อไม่ออกมันแข่งกันม,มีได้อันนี้ฮะเนียว,ว่ามันเห็นยุเห็นเป็นหูกเป็นห้างยูแต่ว่ามันแข่งกันไม่ได้ว่าสีไมหลายมือเพราะว่าเขาจะมีเทคนิคลูกนั่นเลยนะมาสีดังลูกมือเดียวกับดังพ่อไม่ออก <c oughs> งองเนาะ,ะพ่อไม่ออกหลายพอสมคตรแล้วเอามากันเลยสิบห้าเลยสิบห้านาทีแล้วผมก็ขอบเจอที่ทติดตามรับสมเบิ้งพ่อแม่ป้าหลุงทุกคนพ่อออกไม่ออก เอยยูดีมีแหงทุกคนทุกท่านเดอ้อจะไปเพียงซํานี่เจริญพร